สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะก็กลับมาในช่วงเวลานี้กันนะคะในเรื่องราวของความรู้การลงทุนนั่นเองนะคะดิฉันก็อยากที่จะพานักลงทุนทุกท่านนะคะมาพูดคุยแบ่งปันข้อมูลความรู้เรื่องราวของการลงทุนนะคะจากคนที่มีประสบการณ์จริงได้จริงแล้วก็เสียจริงนะแล้วก็ชีวิตตอนนี้จะเป็นจริงยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณส้มวรภานะคะซึ่งปัจจุบันก็อยู่ใน เขาเรียกอาชีพเทรดเดอร์นะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณส้มค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ม่อน
ค่ะพอดีพี่ขึ้นหัวซื้อหัวขายตูดยังไง
<laughs>
<laughs> นักลงทุนก็เลยยังงงเยอะอะไรอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
ซื้อ อ่า ค่ะ ค่ะ
ว่าหลายคนทักทายไม่มีเสียงเลยค่ะมาแล้วนะจ๊ะทุกท่านได้ยินเสียงคุณส้มหรือยัง
สวัสดีค่ะ
มีใครดูคุณส้มบ้างคะ ค่ะคุณส้มเองก็คือนักลงทุน
ค่ะ
เข้าสู่วงการนี้เมื่อไหร่นะ
ปี 2013 ก็ตรงกับ ปี 56ค่ะ
ใครชักนำมา
เพื่อน <laughs> เพื่อน
<laughs> ค่ะ
คือตอนนั้น เป็นอยู่ในช่วงที่เซ็ตเป็นขาขึ้นนะคะพี่ม่อน
ค่ะ
ก็เข้ามาตอนประมาณเซ็ต1,500 1,580 1,590ก็เกือบ1,600แล้วอะพี่ ก็คือว่า ซื้ออะไรก็ได้หมดเนาะพี่นะคือหมายถึงว่า
คือมันได้ขึ้นซื้อแล้วก็ขึ้น
ขึ้นหมด 10ตัวเนี่ยถูก10ตัว
โอ
ค่ะ
้
คือใช่ 2013ก็เป็นหุ้นที่กำลังเป็นขาขึ้นทีนี้พอ
2013 อืม
เทรดไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่า
ค่ะ
เอ๊ะจาก10ตัว เสีย2ได้ 8ก็ยังไม่เป็นไรถัวกันไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ไปไปมาได้5เสีย5ก็เอาไม่เป็นไร
เออ เออ
เจ้ากันเนาะพี่
ค่ะ
พอเริ่มสักเสีย7เอาแล้วชักจะแบบเอ๊ะมันยังไงนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ เราไม่รู้หรอกว่าเทรนของหุ้นตอนนั้นเป็นยังคือวิธีการเล่นหุ้นคือเล่นตามข่าว
อ๋อ
หาเล่นอ่านหนังสือพิมพ์เล่นหุ้นเปิดหน้าหนึ่งเลยวันนี้มีข่าวอะไรเล่น
มีตัวไหนเด็ด
หา เล่น IPO ที่จะเข้ามามีอะไรใช้ margin เนี่ยกี่ล้านก็คือซัดเต็ม
ค่ะ อืม
ประมาณว่า <laughs> คีย์ทิ้งไว้เลยนะพี่
อืม
A
Ad Open
at open ราคามาตลาดเปิดปึ้งกดวิ่งจุดจุดจุดขึ้นข้างบน
เออเออ
3-4 ช่องขาย
อ๋อก็ได้ตังค์เลยตอนนั้นยุคนั้น
ได้ตังค์ตอนนั้นรวยรวย
ยุค 100% 200%นะพี่จำได้อืม
<laughs> สวย ถูกพี่เสร็จแล้วพอมามันก็เกิดโอ้เราก็เก่งเนาะ คิดว่าตัวเองใช่
ซื้ออะไรก็ขึ้นได้หมด อืม
พอมันตลาดเริ่มเป็นขาลงก็ไม่รู้หรอกพี่
ค่ะอืม
พอลงมาแล้วก็ถัวไงพี่ม่อน
อืมอืมอืม
ลงมาอีกก็ถัวอีกก็ไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะถัวไปถึงไหนเนาะที่จังหวะการถัวหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของคลื่น
ค่ะ
A ที่ลงมาใช่ไหม
วันนี้นี่ไป
พอเด้ง
แล้วคุณส้ม <laughs> คุณส้มอย่าเพิ่งไปสิ
อ๋อใช่ไหม <laughs> มันอยู่ในสายเลือดอ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอเล่าเหตุการณ์ที่ว่าคุณส้มมาแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องคือไม่รู้อะไรเลย
แล้ว จ้ะ ไม่รู้อะไรเลย
แล้วก็
ไม่ได้มีความรู้
ใช่มาเพราะอยากได้ตังค์เพื่อนชวนเพื่อนรวยเพื่อน
ค่ะ เพื่อนชวน อยากรวยแบบเพื่อน
เฮเพื่อนฮาเพื่อนเฮเพื่อนรับประทานกันได้ตังค์ก็รวยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
ก็เข้าตามเขาพี่
อืม เดี๋ยวชีวิตก่อนที่จะเข้าสู่วงการนั้นทำอะไรแบบไหนยังไงบ้าง
ที่บ้านขายวัสดุ
อืม
พอ
2013นี่แต่งงานยัง
แต่งงานแล้ว
<laughs> แล้วไงต่อมีลูกยัง
แล้ว มีลูกแล้ว
เออนั่นแหละเป็นแม่บ้านละสิ
ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่คือตอนนั้นก็ยังไม่มีลูกก็ทำงานเนาะพอมีลูกกับพี่พอไปส่งลูกไปโรงเรียนไงว่างอะ
ค่ะ อ๋อค่ะเออเออเออ เออ <laughs> เออ
เทรดหุ้นดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่าเนี่ยเพื่อนพี่แบบคุณเยอะอ่ะเราเล่าต่ออ่ะเล่าต่อ
พี่แล้วเสร็จแล้วก็
เออ
พอจังหวะที่ เรา
ค่ะ
พอร์ตเราเริ่มจะพังไงพอ
เออเออ
สำนึกเริ่มมาเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วอะมันต้องผิดอะไรสักอย่างทำไมเมื่อก่อนมันได้เดี๋ยวนี้มันเสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อนก็ไปก็นั่งคุยกับพี่ที่เขาเล่นหุ้นด้วยกันเขาบอกว่าส้ม
อืมอืม อืม
ดูรายการ Business สิ Business Line
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะ พี่ม่อนยังไม่มี Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนั้นไม่มีไลฟ์ยังไม่มีไลฟ์
ก็คือดูทาง ทีวีสุวรรณภูมิ
ค่ะค่ะ
ก็ดูเสร็จแล้วก็ฟังนักวิเคราะห์ตั้งแต่คนแรกคือพี่อ๋องที่มาช่วงแรกๆเนาะ 4โมงอ๋อพี่อ๋องอะไรพวกนี้พอมาจน
อยู่ในยุคเดียวกันกับอ๋องอะ
ได้ยินคนหนึ่งพูดบอกว่าไม่มีใคร
อืม
หาให้คุณกินหรอก
อืม
โอ้โหพี่หันไปเลยอะใครพูดอะอ่านชื่อนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์
เออ เออ
ใครก็ไม่รู้จัก <laughs> เสร็จแล้วส้มก็บอกว่า พอดีพี่ม่อนจะมีเปิดสอนนะคะ
เออเออเออ
หัวตูดตอนนั้นสิงหาปี 58ต่อจากหัวตูดก็เป็น
อ่าค่ะค่ะ
TFEX 4+1
ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็ เราก็อยากเรียนคือหมายถึงว่า
ตอนนั้นพอร์ตพังแล้วนะ
พังแล้วไงพังแล้วถึงอยากเรียน
แล้วทำใจอยู่ ทำใจอยู่ไหม
ก็ทำใจ <laughs> ต้องทำค่ะก็ทำใจไม่ไปอะพี่
ไม่ไปไหนแล้วทำบ้านเก็บกวาดให้สามีเลี้ยงดูลูกส่งลูกไปโรงเรียน
พี่จะ ใช่คือแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอะ
ค่ะ
ส้มก็ ทำยังไงคืออยากเรียนเทคนิคกับพี่พอดีพี่เปิดคอร์สหัวตูดใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ส้มก็ ไปเรียน
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปเจอน้องที่มาเรียนหัวตูดด้วยกันก็นั่งทานข้าวด้วยกันนะพี่ม่อน
อืม ค่ะค่ะ
พี่จะเรียนจริงเหรอไอ้ TFEX เนี่ยหรือ
อืม
เทคนิคอะมันยากนะ
ค่ะค่ะ
พี่ผมเล่นหุ้นมาตั้งหลายปีผมยังไม่ได้กำไรเลยเนี่ยผมถึงต้องมานั่งเรียนหัวตูดเหมือนกัน
อืมอืมอืม
พี่จะดูไหมต้องถามน้องดูอะไรนึกว่าจะเปิดพอร์ตให้ดูไม่ใช่อะดูหลังผมไหม <laughs> หลังผมเละ
ทำไมทำไม
โดนฟันเนี่ยพี่
อ๋อโดนกินมา
อ๋อส้มบอกน้องอย่างนั้นเลยเหรอมันยากอย่างนั้นเลยพี่เชื่อไหมส้มก็คิดโอ้แล้วเราจะทำได้เหรอพี่
ค่ะ ตอนนั้นคือเราอยู่ในบรรยากาศหัวตูดอยู่
ถูก
แล้วส้มก็เพิ่งมาครั้งแรกที่มาเรียนหัวตูด
เพิ่งมาครั้งแรก หัวตูดคอร์สแรกครั้งแรก
เรียนครึ่งวันเสร็จแล้ว
ไปทานข้าว
อืม
ก็คุยกับนักลงทุนที่มาเรียนด้วยกัน
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีคุณป้าคนหนึ่งซึ่งนั่งเรียนข้างๆส้มนะคะพี่
อืม
คุณป้าคะ ป้าเทพมากเลยป้าสอนหนูได้ไหม
ป้าม่อนหรือป้าไหนวะ
<laughs> ใจพี่มาก
อ่าเชิญค่ะ
ป้าสอนส้มเรียนหน่อยไอ้สอนส้มหน่อยทำไมป้ารู้ว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปมันต้องขายล่ะมันเป็นหัวตรงไหนอะป้าเพราะว่าหนูก็เห็นมันหลายหัวแล้วล่ะแล้วทำไมป้าขายหัวนี้
เออหัว เออ
<laughs> ป้าบอกป้าก็มองนะส้มบอกหูป้าคือในตอนนั้นอะทำไมป้าเก่งมากๆ
ค่ะค่ะ
โอ้แล้วทำไมถึงจะเก่งแบบป้าเนาะ
อ๋อเหรอเออ
คือแล้วส้มก็ กลับบ้านมาก็มานั่งทบทวนที่อาจารย์สอนแต่จริงๆแล้วการเรียนอะไรครั้งเดียวนะมันบางทีมัน
ค่ะ อืม
เราด้วยความที่เราไม่รู้อะไรมาเลยไงพี่ม่อน
ค่ะค่ะค่ะ
เราก็ต้องหัดคือทำ backtest บ่อยๆทำการบ้านแล้วเวลาพี่ม่อนเปิดส้มก็มาเรียนอีก
อืม
ก็เรียนมาอยู่จนเรียน5 รอบแล้วมั้งหัวตูดตั้งแต่รอบแรก <laughs> โอ้ย
ได้แล้ว พี่ก็10 รอบแล้วสิส้ม <laughs> ค่ะ
ไม่ใช่ คือแบบว่า เฮ้ยมัน ตกลงพี่เชื่อไหมมีพี่มีป้าถามว่าเขาเจอส้มไง
เออ อืมอืม
รอบหลังเขาบอกส้มป้าถามจริง ส้มมาเรียนเนี่ยตกลงส้มไม่รู้เรื่องหรืออาจารย์สอนไม่รู้เรื่อง <laughs> นี่บอกว่า
เออตกลงว่าไงอ่ะ
ส้มบอกว่า ไม่หรอกค่ะคุณป้าคือที่เราต้องมาเรียนเนี่ยเพราะว่า
ค่ะค่ะ
แต่ละคือแต่เขาเรียกว่าอะไรดีนะพี่แต่ละคลื่นอ่ะพี่หุ้นที่จะขึ้นจะลงมันก็คนละกลุ่มแล้วก็หมายถึงว่า
อืม อันนี้ซึมซับไปแล้ว4-5 รอบนี่ซึมซับไปแล้วใช่ไหม
โอ้เจ
เออเข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจพี่บ้านคือไม่ใช่ว่าเรียนแล้วมันจะสำลิดผลคือหมายถึงว่ามันอยู่ที่คนฝึกด้วยนะหมายถึงว่าอยู่ที่เราเอง
เออเออ เออตัวเองเออเออ
แล้วก็ถึงอยู่ที่สภาพแวดล้อมตอนนั้นเนี่ย
ค่ะค่ะ
ปัจจัยที่มากระทบต่อตลาดมีอะไรบ้างซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงตลอด
อืมความคิดเราก็แปลกขึ้น
ทีนี้ถูก กลายเป็นว่าพี่จากตอนแรกส้มสับสนมากเลยตกลงเนี่ย
อืมอืม
ไอ้หุ้นลงทุนเนี่ย คือตอนแรกเราไม่รู้เราเอาหุ้นเก็งกำไรมาถือในพอร์ต ไอ้ขอโทษไม่ใช่หุ้นปั่นนะ คือส้มเอาหุ้นปั่นมาถือในพอร์ตเพราะเราติดดอย ถือไปเดี๋ยวมันก็ขึ้น
อืม เออ
เอาหุ้นลงทุนมาเทรด
<laughs> ซื้อเข้าเข้าออก
พอขึ้นเข้าออกมันผิดหมดเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่า mindset ของเราคืออะไร
เออ
จนมาเรียนกับอาจารย์นิพนธ์นะพี่
ค่ะค่ะเออเออ
เชื่อไหมแบบ
ค่ะ
ส้มนั่งเรียน กว่าจะรู้อ่ะก็ครั้งที่3อ่ะ
อืมอืมอืม อืม
ที่เรียนหัวตูดนะคะ
อืมก็ดีนะขนาดแม่บ้านอย่างส้มอ่ะเออ
ก็ต้องฝึกไงพี่ม่อนก็ถึงเวลาก็
อืมอืม
พออาจารย์มาเมื่อก่อนก็ฟังรายการพี่ม่อนนะ
ค่ะค่ะ
พี่ม่อนพูดอะไรนะส้มยังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องมันพูดภาษาอะไร
<laughs> แต่ว่าพี่ม่อนไม่รู้หรือว่า
เออ เข้าใจนะเพราะว่าจริงๆเรามีนักลงทุนหลายคนนะส้มที่เป็น
อ่า ค่ะ
คือก็มีเขาเรียกว่ายกระดับมาเรื่อยๆอย่างส้มนี่ก็มาระดับนี้ละเป็นเวฟเป็นแวบละ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มีหลายท่านเลยส้มที่
คือ
ไม่มีความรู้เลยแล้วฟังพี่ม่อนก็บอกก็ไม่รู้อยู่ดีพี่ม่อนทำยังไงถึงจะรู้
คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะ ส้มก็ไม่รู้อะไรมาเลยนะพี่ม่อน
ค่ะค่ะ
คือคนที่สอนส้มเรารู้เรื่องนี่แสดงว่าสุดยอดอะ <laughs> แสดงว่าคนบนโลกนี้เรียนได้ทั้งหมด
เออเออ
คือแบบ
เหมือนกันเหมือนกัน
ได้ไหมพี่ม่อนคือแบบว่า
เออพี่ก็เหมือนส้มแล้วล่ะ
พูดอะไรอ่ะคือมากเลยไม่รู้จริงๆพี่แล้วบอกว่าแล้วหนึ่งสองคือมันอยู่ที่ตัวเองด้วยตัวเองต้องฝึกต้องรู้จักขนขวายต้องรู้จัก
ค่ะ จริงจังกับมันนะ
ถูกพี่เมื่อก่อนนี้นะส้มไปไหนนะพี่ส้มพกกราฟตลอด
ไม่ใช่หายเฮ้ย เออ
ไปนั่งตรงไหนส้มจะมีกราฟส้มแล้วก็นั่งดูกราฟมันอย่างนั้นทั้งวันจริงๆ
ค่ะค่ะ
เอออาจารย์พูดตรงนี้ตรงนี้แล้วมันใช่หรือเปล่าทำไมมันถึงเป็นตรงนี้ตัวเลขนี้เอามาจากไหนประมาณนั้นนะพี่ม่อนพอตอนหลังพอไปเรียนก็
อืม ค่ะอืม อืม
อย่างน้อยเนี่ยเราจะรู้ว่า รู้กระบวนการความคิดของเรา มันก็โดนลบไปเลยนะ เราก็รู้จักว่า mindset ของเราเป็นยังไง
ก็ซึมซับมาเรื่อย
ซึมซับมา จากสิ่งที่เราได้เรียนนะพี่
ๆค่ะค่ะ
ก็จัดระบบความคิดสมัย
อืม
พอมาเทรดแล้วก็พอมาเริ่มในเรื่องของ TFEX
อ่า ยกระดับตัวเองขึ้นมา
ยกระดับตัวเอง
หลังจากเทรดหุ้นพอเข้าใจละ
<laughs> พี่ ใช่
อืม
ก็มานั่งเรียน TFEX
ค่ะ
ก็ส่วนมากในที่คอร์สมี marketing เยอะนะ ส้มอะไปนั่งคุย
มาเรียนพูดกับเด็ก marketing เหรอไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ค่ะค่ะ
ใช่ ใช่ เออพี่เขาบอก เขาก็บอกว่าเออพี่ครับพี่เล่น TFEX อะผมเตือนพี่เลยนะ
อืมอืม
อย่าเล่นเยอะนะคะเพราะว่าจริงๆถ้าเราไม่ได้มีความรู้นะคะพี่
ค่ะค่ะไม่ได้ทำเองเงี้ย
เออมันก็จะแบบว่าอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงอะ
อืม
อะไรhigh risk high return นะพี่ม่อน
ค่ะค่ะ
ก็น้องเขาก็มาเรียนเขาบอกพี่เชื่อไหมว่าผมเทรด TFEX มา5 ปีผมไม่เคยกำไรเลยแล้วผมเองเป็น
อ๋อ
marketing ผมยังต้องมาเรียน
อืมอืมอืม
ส้มบอกโหน้อง มันยากอย่างแล้วพี่จะทำได้ไหม
ค่ะ
เออพี่คือคนที่เขาไปเรียนทั้งหมดคือก็จากคนที่ไม่รู้อะไรหรือคนที่เป็นมาแล้วแล้วพลาดแล้วผิดพลาดเนี่ย ก็ต้องมาหาว่าตัวเองอะผิดเพราะอะไรพลาดเพราะอะไรก็มานั่งดู
อืม
คือหนึ่งเลยคุณในเนื้อหาก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องเทรนด์อะไรคุณยังไม่รู้เลย
อืม
เทรนกำหนดกลยุทธ์ใช่ไหมคะเทรนไว้กำหนดกลยุทธ์คุณยังไม่รู้แนวโน้มเลยว่าคือแนวโน้มอะไรลักษณะแนวโน้มคุณยังไม่รู้แนวโน้มหลักแนวโน้มรองแนวโน้มย่อยเป็นไงเพราะฉะนั้นพอคุณไม่รู้เนี่ยกลยุทธ์คุณจะวางไม่ได้เลยเพราะพวกเราคือนักกลยุทธ์
อืมค่ะ อ่า ค่ะค่ะ อ่านักเทรด
หมายถึงว่าตลาดบอกไงเราก็ทำเราจะไม่คิดนำตลาด
อ่า
ตลาดบอกให้ขายเราก็ขายตลาดบอกให้ซื้อเราก็ซื้อ ตอนแรกฉันไม่เข้าใจ
ไอ้คำว่าตลาดบอกนั่นแหละส้มเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยใครจะบอกเลยตลาดบอกแล้วนะตลาดบอกให้ซื้อตลาดบอกให้ขายคืออะไรอ่ะ
พี่ พี่ม่าน คือ เทรนขาขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราพอดกราฟอ่ะมันก็จะยก
อืม
high ยก low ใช่ไหมคะเทรนขาลงก็จะไล่ลงมา
อืม
low ก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆ trend sideway คือเขาจะ plot เป็น Dow theory ตามที่อาจารย์สอนทฤษฎีดาวเนี่ยดาวนำทางอะพี่
อืม จ้า
พอเราจะรู้ใช่ไหมเราก็พอดได้ไง
แหมดูนะ
เออพี่
มันตั้งตาแบบดาวนำทางมองเห็นดาวเลย
น่าจริงจัง ไม่ตอนแรกก็แบบว่าเออตอนแรกก็
อ่ะ ค่ะ
งงอะนะพี่
ค่ะค่ะแต่จะไปเรื่อยๆก็สะสมเนาะเออ
ค่ะไปเรื่อยๆคือจริงๆแล้วอ่ะมันเกิดจากการที่เราฟังบ่อยๆเราเรียนแล้วเราก็
ค่ะ
ทำการบ้านบ่อยๆมันก็จะซึม
ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
รู้มันรู้ไปเองอ่ะพี่
เออเอออืม
จ้ะ ก็ต้องอาศัยเวลานิดนึงค่ะ
ดีมากใช่ใช่ตั้งแต่ปี58 59 60
ตั้งแต่ฮะส้มไปเรียนแต่58ใช่ 58 59 60ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ อืม
แล้วก็พอเข้ามา ในส่วนของ TFEX
ค่ะค่ะ
ก็จะมี Facebook ของพี่ๆนะคะ
เออเออ
ตอนแรกก็ ไม่รู้เรื่องก็ตามอ่าน Facebook ที่พี่เขาบอกว่า
จ้ะ
ตอนนี้ต้องทำยังไงตอนนี้เป็นเทรนอะไรกลยุทธ์ต้องวางยังไง
อืม จ้ะ
stop loss ตรงไหน
อืม
ก็ฟังแล้วก็เอามา ดูว่า กับที่เราคิดอะมันใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อืม
พอมาตอนหลังก็เข้าใจมากขึ้น
เทรด TFEX เลย
ก็เทรด TFEX ใช่
<laughs> แล้วไงชีวิต
พี่เมื่อปีที่แล้วอะขอบอกนะตอนที่มันเทรนขาขึ้นอะ
เออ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  ค่ะ ค่ะ
ก็ มันเป็นเทรนไงพี่ม่อนอะไรที่มันเป็น
เออ
trend trend is the king ใช่ปะ
ค่ะค่ะ
มันก็ได้เยอะนะ
อ๋อเหรอเออ
คือมันเป็นเทรนที่ชัดเจนพี่ม่อนแต่พอมาปีนี้มันไป sideway แล้ว sideway ในกรอบแคบด้วยเพราะฉะนั้นการเล่นมันจะยากนะ
อืม อืม ค่ะค่ะ
อยู่เฉยๆดีกว่า
อืมอืม
การไม่ทำอะไรก็คือการกระทำอย่างหนึ่ง
เออคือเก็บตังค์ได้เออตังค์อยู่กับเราได้
ใช่ปะ ถูกต้อง ใช่ค่ะไม่อย่างนั้นนะถ้าเราเข้าทำคือหมายถึงว่าเราเทรดบ่อยๆเรา
อืม
overtrade เนี่ย ไอ้ตรงที่เราได้มากำไรมันจะหายไปหมด
อืมดีกว่าเนาะ
อ่า ดีกว่าค่ะ
อยู่เฉยๆอ่ะนี่ก็คือชีวิตของส้ม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ชีวิตของคุณส้มนะที่เคลียร์เลย
เออ อ่าฮะ
คือเข้าสู่วงการตอน 2013 แล้วก็เจ๊ง
ใช่ใช่
ซื้อหุ้น IPO at open ตุ้ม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 
ใช่อัดเต็ม
อืม อืม
อะไรเงี้ย
แต่ชีวิตอาเต็มแล้วไงนะ
คือ ค่ะ ก็ตอนแรกมันก็วิ่งขึ้นอย่างพี่มอนตอนหลังมันวิ่งลง <laughs> โอ้ออกไม่ทันเวลามันลงตุ๊ดๆลงไปข้างล่างเลยพี่เคยปะ
ไอตอนวิ่งลงวิ่งออกไม่ทันอีก เออเจ๊งอีก เออเคยสิเคยสิเคยสิโดนเหมือนกันแหละคนเราอยู่ในวงการนี้ไม่โดนก็ไม่ใช่ถูกเปล่า
ไม่ใช่ ใช่คือทุกอย่างมันเป็นบทเรียนไงพี่ม่อนคือมันต้องลองก่อนไงพอมันเจอแล้วโอ้มันใช่คือใครบอกก็ไม่เชื่อหรอก
ค่ะ อ่า เฮ้ยส้มตอนนั้นเราหมดไปเท่าไหร่
ฮะ โอ้ก็ใหญ่นะไม่หรอกแอบสิพี่เราไม่รู้หรอก
สามีจะด่าไหม <laughs> เนอะ
<laughs> โอ้พี่ม่อนอ่ะ <laughs> อ๋อพี่
เออ แอบไปก่อนนะ เออเออเออก็ว่าเยอะใช่ไหม
จ้า นั่นแหละ ก็เยอะ
อืมน้ำมืดเลย
แล้วพอเราก็พอมาเริ่มเรียนเนี่ยเราก็เอาสิ่งที่อาจารย์สอนอ่ะเข้ามาใช้
จ้ะ ค่ะ อืม ตอน
ค่ะ
ตอนนี้ต้มซื้อหัวกระตูดได้ยัง
ได้
ชัดเลยเหรอ่ะ
อือฮึ
มันเข้ามาเลยเหรอ
ใช่คือเราจะรู้จังหวะค่ะ
จังหวะหัว
คือคนมักจะสงสัยว่ามันขึ้นอ่ะ มันขึ้น หุ้นที่ขึ้นอ่ะขึ้นแล้ว ทำไมจุดนี้ถึงต้องขาย
อืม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 
แล้วมันลงมาทำไมจุดนี้ถึงจะเป็นจุดซื้อคือซื้อแท่งแดงซื้อได้ยังไง
ค่ะ อืมอืม
ก็นึกว่าแท่งแดงมันบอกมันจะลง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจไหมคืออะไรที่มันฝืนกับจะ ฝืนกับธรรมชาติคือโดยธรรมชาติเนี่ยหุ้นลงเราขายหุ้นขึ้นเราซื้อนี่คือธรรมชาติของ 80%ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเรารู้ระบบเทรดอะเราจะรู้เลยว่าจังหวะที่หุ้นลงเป็นแท่งแดงแท่งนี้ต้องซื้อ
อืม ค่ะ
เพราะวอลลุ่มมันหายไปมันก็คือตูด
จ้ะ เออ
อะไรประมาณนี้พี่
อืม
ขึ้นไป เห <laughs> มือนเก่งเลยนะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> โอเคเอาพี่ก็พยายามนึกถึงภาพนะแต่ไม่เป็นไรพี่ก็เข้าใจคนที่ทำได้ไงก็อยากอธิบายให้เราฟัง
พี่ เออ ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ก็จริงๆแล้วมันทุกคนต้องมีระบบเทรดพี่คือถ้าไม่มีระบบเทรดเราจะสับสนในตัวเองว่าตกลงอ่ะฉันจะเทรดหรือฉันจะถือหรือจังหวะเนี้ยเราถือได้ไหมจังหวะเนี้ยตลาดให้ถือไหมหรือจังหวะที่เขาขายกันหมดแล้วออกจากตลาดกันหมดทำไมเรายังไม่ออก
อืม ค่ะ
ประมาณเนี้ยพี่ม่อนมันก็
โอ้
จริงๆถ้าว่าแบบว่า ดีที่สุดคือการลงทุนนะ
อ่าฮะ
การลงทุนที่ตอนตลาดมัน panic ลงไปอะค่ะ
อืมอืม
ทุก panic แปลว่าทุกคนไม่มีตังค์ ถูกปะ
<laughs> ติดทั้งหมด
<laughs> แต่ทำไมเราไม่เป็นคนส่วนน้อยที่มีตังค์แล้วไปซื้อตอน
ค่ะ
panic
อ่ะตอนนี้พอร์ตส้มเป็นไง
<laughs> ล้างหมดแล้ว
เพราะ
เพราะว่าตอนนั้นถ้าเราไปพอดูแล้วมากราฟเนี่ยมันจะหลุดเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า head and shoulder หลุด down trend line อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็ส้มก็ขายขายแล้วก็รอ
ตอนไหนอะ ล้างตั้งแต่เมื่อไหร่
น่าจะ1,570อะค่ะ
เออ
แล้วก็พอร์ต เปล่าๆว่างๆรอ
ตอนนี้ ก็ยังว่างรอ panic อย่างเดียว
panic ส้มรอในส่วนของหุ้นนะแต่TFEX ส้มก็ดูจังหวะในการเล่นคือถ้ามัน
อ๋อ
sideway กรอบแคบส้มก็จะไม่เล่น
อืมอืมอืม
ห้าจุดอะพี่
ก็แต่ก็นั่งดูไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
นั่งดูต้องดูมันไม่ดูไม่ได้ไงพี่ม่อนต้องดูว่าตอนนี้มันพอดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเพราะ TFEX เป็นอะไรที่
อืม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  อืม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 
แค่เสี้ยววินาทีอะ
ค่ะ
มันก็
ถึงแม้ว่าส้มจะไม่ได้เทรดส้มก็ต้องดูเหรอ
ดูค่ะ
อ๋ออืมอืม
เพราะว่าเราต้องรู้ว่าเออตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยพี่อืมจ้ะ
อืม เออก็ดีนะเออเออก็ดีใจนะส้มที่แบบคุณสามารถที่จะหาทางของคุณได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วก็พัฒนาการจากตอนนี้ก็ล้างพอร์ตเตรียมเก็บเงิน
ตั้งพอร์ตใช่
แล้วก็ช่วงว่างๆก็เทรด TFEX ถ้ามี
เทรด TFEX
ช่องทาง
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้โหแม่บ้านนะเนี่ย
<laughs>
แล้วเป็นไงบ้างไปแชร์ข้อมูลกับเพื่อน
ก็เพื่อนๆก็คนที่เขาเรียนเขาก็ <coughs> เขาก็เหมือนกับอีกคนอีกหลายคนคือตอนแรกเขาก็ไม่รู้อะไรนะพี่แล้วก็
ๆค่ะ ค่ะ
พอเขาได้ทบทวนในสิ่งที่เขาเรียนแล้วก็เอามาทำ
ค่ะ
backtest แต่เขาก็
อืมอืม
คือเขาทำเขาทำถูกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นความมั่นใจของเขา
อืมอืมอืม
พี่หมายถึงว่าเขาทำถูกแสดงว่าเขาก็ทำได้เขาก็มีความมั่นใจในการเทรดหุ้นเทรด TFEX เงี้ย
ค่ะ อื มอืมอืม
แต่เขาก็พัฒนาเขาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ก็จำจังหวะที่เขาได้จังหวะได้เนาะอืม
จับ ใช่ค่ะ ใช่คือคนเราต้องเรียนรู้เองอ่ะพี่ม่อน
ค่ะ
จ้ะก็ไปโทษคนอื่นไม่ได้อ่ะก็ต้องโทษตัวเอง
อืม เอา แล้วคนที่เขาแบบไปรอไลน์รอพวกบอกถามคนนั้นถามคนนี้ล่ะอารมณ์นั้นล่ะ
โอ๊ย มันถามเขาถ้าของดีเขาจะมาบอกเราเหรอพี่เขาก็ไปทำของเขาเองไหมอ่ะ
อืม เหรอ
ถูกไม่ใช่คือแบบว่า
บางคนเขาแบบ
อ่า
ในไลน์เขาอุ้ยฉันเทรดได้อุ้ยฉันเทรดอย่างนี้ตามฉันอย่างนี้แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นคือยังไง
อ่า ค่ะ คือส้มคิดว่า อืม คือระบบเทรดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะอยู่ที่ว่า
นิสัยก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
ตังก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องทำอะไรที่เหมาะสมกับตัวเราพี่ค่ะ
เออ ค่ะ
แต่ก็อย่างน้อยเนี่ยเราต้องมีความรู้พื้นฐานไปก่อน
ความพื้นฐานที่คุณส้มบอกคืออะไรบ้างอ่ะ
นะ ค่ะอย่างเอาง่ายๆเลยตอนนี้เทรนอะไร
อืมเทรนอะไร
อ่า
sideway ได้เด้
เทรนอะไรแล้วเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
Sideway ยังไม่มีเทรน
อ่ะยังไม่มีเทรนก็อยู่เฉยๆ
<laughs>
<laughs> ใช่ปะพี่
อ้าวพี่ม่อนโดนกรอกสมองทุกวัน <laughs> ทุกวันก็เลยพอรู้บ้างแหละส้มแล้วส้มบอกว่าเป็นเทรนอะไร
อ่าฮะ ค่ะ
sideway ใช่ไหมฮะ
ค่ะตอนนี้ก็ sideway ก็
ก็รอเลือกใช่ไหมคะ
รอเลือกทางดีกว่าค่ะ
จะเลือกขึ้นหรือเลือกลงเราก็เล่นได้ทั้งหมดทั้งสองทาง
คือใช่ค่ะแต่ว่าระหว่างที่มันกำลังเลือกซึ่งว่าเราไปหาความรู้ก่อน
อืม อืม
เนาะอย่างน้อยเนี่ยก็จะได้รู้ว่า
จ้ะ อืม
คือศัพท์เทคนิคหรืออะไรเนี่ยคุณต้องมีพื้นฐานรู้มาก่อนแล้วอะค่ะ
ค่ะ <laughs> อ๋อได้
อืม
<laughs> อ่ะก็ความรู้อ่ะก็ว่ากันเนาะอ่ะ
ค่ะ
ส้มบอกคนที่มีนิสัย TFEX หน่อยสิ
TFEX คือคนที่เล่น TFEX เนี่ยคือ
ต้องนิสัยยังไงถึงจะชนะมันได้
ต้องใส่ <laughs> คือจะต้องเป็นคนหมายถึงว่า พวกที่เล่น TFEX จริงๆอะพี่คนที่ส้มคิดว่านะคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่เอาเงินเป็นที่ตั้ง
อืมอืม อืม
คือพวกเนี้ยเขาจะใช้ระบบเทรด
ค่ะ
นะแล้วก็สองก็คือ เสียได้เท่าไหร่พวกเนี้ย คือฉันเสียได้
พี่เสียได้ตลอดเวลา
<laughs> พี่ดีมั้ง
เสียจนหมดแล้วเอาไงอ่ะ
ไม่ใช่คือเราก็ต้องหมายถึงว่าจุด stop loss เราต้องยอมคัด
มัน stop ไม่ได้อ่ะเต็มที่เลยสู้ตาย
<laughs> อย่างเงี้ยพี่ แล้วเราก็เราพอกำหนด
ค่ะ
พอตลาดเราจะไม่คิดนำตลาดตลาดบอกเราค่อยทำ
อืม ค่ะค่ะด้วยเทคนิค
โดยดูแท่งเทียนใช่ค่ะจะมีเทคนิคมีอะไรกลยุทธ์ค่ะ
กลยุทธ์ ค่ะ
แล้วก็ อย่าเทรดทุกวันเทรดเมื่อมีจังหวะเขาทำ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มี position ไม่เป็นไรแต่การเปิด position สำคัญที่สุด
อืม จ้ะ
คือมันช็อตเดียวมันต้องใช่เลยไง
ค่ะ
อย่า คืออย่าเข้าออกเป็นมวยวัดอะไม่เอา คือช็อตเดียวใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ให้อยู่เฉยๆ
เออ ค่ะ
<laughs> หรือไม่ก็ลองเทรดก็ได้ด้วยจำนวนสัญญาน้อยๆ
<laughs> ค่ะ พี่จำได้คุณกับพี่เคยลองกันคนละสัญญา
<laughs> ใช่
แล้วคุณก็ชนะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรทางนี้มันเริ่มต้นเนาะ
ค่ะ อ่า
คุมตัวเองให้อยู่ก่อนแล้วก็ค่อยไป นี่คือชีวิตของส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วชีวิตนี้กะจะอยู่ในวงการนี้ยังไงต่อ
ก็เข้ามาแล้วอะพี่ <laughs> เหรอ
<laughs> แล้วรักมันไหมหรือยังไง
พี่อยู่แล้วมันก็ใช่มันจริงๆตลาดมันเป็นอะไรที่มันมีเสน่ห์นะ
หลงไหลกับมันไหม อืม
เสน่ห์ทั้งขึ้นทั้งลงอะ
ค่ะชีวิตเดี๋ยวนี้เปลี่ยน
ถามว่าเสน่ห์ เออใช่
อืม
คือจังหวะขาลงอะมันก็จะเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งอยู่ที่ว่าเราสามารถจะ
ค่ะ
อยู่กับมันได้ไหม
อืม
แอบตลาดลงทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม จ้ะ
ก็คงอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
<laughs> จนลูกโต <laughs> ไม่ต้องไปส่งลูกแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ก็ดีนะพี่ชอบ
ค่ะ
เรื่องราวของชีวิตจริงๆของการทำมาหากินจริงๆในวงการนี้ที่คุณส้มพูดถึงนะนักทุนเพราะว่า
ค่ะ
วงการนี้เขาบอกว่ากระโดดเข้ามา100คนชนะแค่1คนหรือ9หรือ10คน
ค่ะ
แพ้อีกตั้ง90อ่ะ
ค่ะ
โอ้
ก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่เพราะว่าจริงๆแล้วคนเราก็มาจากที่ไม่รู้อะไรเลย
ใช่ใช่ อืมอืม
อ่า
นะ
ค่ะ
ก็เริ่มที่จะเรียนรู้ด้วยกันนะก็หลายๆเรื่องที่คุณส้มพูดถึงไม่ว่าจะเป็นหัวกระตูดนะฮะ
ค่ะ
หรือว่ากลยุทธ์ทางด้านเทคนิคเราก็ต้องเริ่ม
ค่ะ
แล้วก็คอยพอเริ่มเรียนรู้มีความมั่นใจแล้วก็กระโดดข้ามไป TFEX
ใช่
อืม
ก็เอาวิชา TFEX
อืม
ก็มาเทรดหุ้นได้สบายพี่ถ้าผ่านการฝึก
เออ
TFEX นะพี่หุ้นนี่แบบว่าอืมก็ใช่เลยอ่ะ
เออ ไม่เครียดแล้ว
เออไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปเองอัตโนมัติพี่จ้ะ
เออ เออ แต่ต้องทนเรียน TFEX นิดนึง
ต้องทนมันต้องฝึกอะพี่ไม่มีอะไรที่มันได้มาที่แบบว่าเราไม่พยายามนะจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงมัน
ค่ะ
คนที่เขาสำเร็จเขาไม่ได้มาแค่ปีสองปีนะพี่เขาฝึกอะเออเขาฝึกเขาเรียนรู้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
อืม จ้ะ อา นี่ก็ให้กำลังใจแต่ละคนนะแล้วก็ส่งกำลังใจถึงนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะคุณม่อนตั้งแต่ใช้
ค่ะ
TOT สัญญาณดีตลอด TOT สปอนเซอร์พี่ม่อนบ้างสิ <laughs> จ่ายหลายหมื่นนะ อ่ะก็เป็นความรู้นะพี่ขอบคุณคุณมากเลยแล้วคุณก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักลงทุนนั่นเองนะคุณส้มเองจากคนที่ไม่รู้อะไรเลยแต่ใจสู้ใจอยากรู้จนปัจจุบันก็คือเทรดเดอร์ตัวจริงเสียงจริงนะได้จริงจบจริง
ค่ะ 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 <laughs> เจ็บจริง
<laughs> ตอนนี้จบแล้วล้างพอร์ตอยู่นะรอจังหวะ
แล้วพอเดี๋ยว
panic
ค่ะ
สำหรับทุกท่านเองนะก็ มาหัวกระตูดของคุณนิพนธ์นะคะเขาก็เปิดคอร์สกันก็ถ้าสนใจรายละเอียดก็
อ่า
สอบถามไปที่เบอร์โทรศัพท์ก็แล้วกันนะฮะส่วนท่านที่ไม่รู้อะไรเลยท่านก็สามารถเตรียมความพร้อมอนุบาลเทคนิค
ค่ะ ค่ะ
กับพี่หมายฟ้า
ไม่ฟ้าอ่า
ไอ้ที่พี่ให้มาเรียนอนุบาลเขาไม่อยากมาเรียนกันเขาบอกอนุบาลชิวๆไปพี่ม่อน
<laughs>
มาเรียนจริงๆแล้วจะรู้ ว่านี่แหละของจริงนะฮะเพราะว่าจริงๆพี่ม่อนก็อยู่ในวงการนี้
ค่ะ
มา20 กว่าปีไม่อยากพูดเยอะนะ เพราะบางเรื่องบางราวนักลงทุนต้องเจอเองนะฮะแล้วพี่ม่อนก็ตั้งใจที่อยากให้นักลงทุนได้แบบคุณส้มนะ ได้คนเดียวพี่ก็ชื่นใจแล้วมันรู้สึกวันก่อนพี่ก็คุยกับพี่แพนด้า
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่ม่าน อ๋อค่ะ
พี่แพนด้าก็น่ารักมากเลยนะ
ค่ะ
รู้ไหมจะรอให้เสียตึกเสียคอนโดก่อนเหรอถึงจะเริ่มเรียนแล้วไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปถามใครให้เขาบอกเขาให้หากิน
อ๋ออ่า อืมใช่ ใช่ ใช่
เอาเองแล้วไม่ต้องไปรอไลน์ใครไลน์เขาบอกมาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ใช่ ใช่ ค่ะ
นะ ก็อยากฝากนักลงทุนกับสิ่งที่ใช่สิ่งที่จำเป็นสิ่งต้องทำสิ่งที่ต้องอดทน เพื่อที่จะสร้างตัวเองกันนะฮะสร้างตรงไหนก็ได้นะฮะสร้างที่จะเติมเต็มความรู้สิ่งเหล่านี้แหละที่จะสร้างเราได้อย่างมั่นใจแล้วก็มั่นคงจริงๆพี่ตะมันต้องลานักลงทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปกันเถอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ